สวัสดีครับสำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยคำถามใหญ่คำถามหนึ่งเลยก็คือ พอร์ตแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นพอร์ตในอุดมคติใช่ไหมครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึก 9 กลยุทธ์พอร์ตการลงทุนที่ฮิตสุดๆกันเผื่อจะได้เป็นไอเดียให้เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ไปเริ่มกันเลย ใช่ครับคำถามนี้เลย พอร์ตการลงทุนที่perfect ที่สุดเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เป็นคำถามที่วนเวียนอยู่ในหัวของนักลงทุนเยอะมากๆเลยนะครับ แต่จะบอกว่าคำตอบของมันเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบที่หลายคนคิดไว้นะครับ อาจจะเซอร์ไพรส์เลยล่ะ เพราะความจริงก็คือมันไม่มีอยู่จริงครับ คุณ Tae Kim เขาเปรียบเทียบไว้ได้ดีมากเลย เขาบอกว่ามันก็เหมือนยูนิคอร์นกับซานตาคลอสนั่นแหละครับ คือมันเป็นแค่เรื่องในจินตนาการ เพราะเอาเข้าจริงไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่าพอร์ตแบบไหนจะให้ผลตอบแทนดีที่สุดในอนาคต แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการศึกษาจากกลยุทธ์เจ๋งๆ ที่คนนิยมใช้กันเนี่ยแหละครับ เพื่อเอามาสร้างเป็นแนวทางของตัวเอง
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เป็นเรื่องของรากฐานที่เน้นความเรียบง่าย แต่บอกเลยว่าแข็งแกร่งมากๆ เหมาะสุดๆสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ หรือใครก็ตามที่เชื่อว่าความเรียบง่ายเนี่ยแหละดีที่สุด
คอนเซปต์พื้นฐานที่สุดเลยนะครับ คือการค่อยๆ สร้างพอร์ตขึ้นมาทีละสเต็ป เริ่มจากแบบเบสิกสุดๆ ก็คือพอร์ต 1 กองทุนครับ ลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาทั้งหมดไปเลย 100%พอเริ่มชินแล้วก็ขยับมาสเต็ปที่ 2 เป็นพอร์ต 2 กองทุน ก็คือเราเพิ่มตราสารหนี้เข้ามา เพื่อให้พอร์ตมันนิ่งขึ้น ลดความผันผวนลง และสุดท้ายสเต็ปที่ 3 ก็คือพอร์ต 3 กองทุน ที่เราจะเพิ่มหุ้นจากทั่วโลกเข้ามาด้วย เพื่อกระจายความเสี่ยงให้มันครอบคลุมมากขึ้นไปอีก ซึ่งกลยุทธ์ 3 กองทุนนี่แหละครับ เป็นที่นิยมมาก ๆ ในกลุ่มที่เรียกว่า Bogleheads เลย
แล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่คนทั่วไปนะครับ ขนาดปรมาจารย์อย่างวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยเขายังชอบกลยุทธ์ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะ คือเขาเคยบอกไว้ในพินัยกรรมเลยว่าจะให้ลงทุนเงินของภรรยา 90%ในกองทุนดัชนี S&P 500 ส่วนอีก 10%ที่เหลือให้ลงในพันธบัตรรัฐบาลสั้นๆ โอ้โห นี่มันเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยนะครับว่า ของดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเสมอไป
เอาละครับ ทีนี้มาดูกลุ่มถัดไปกันบ้าง อันนี้จะเริ่มมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง เขาเรียกว่าการปรับเอียงหรือ tilt พอร์ตของเรา พูดง่ายๆก็คือการที่เราให้น้ำหนักกับสินทรัพย์บางอย่างที่เราเชื่อว่ามันจะดีเป็นพิเศษนั่นเองครับ
อย่างพอร์ตนี้เลยครับ ชื่อว่า No Brainers ของคุณบิลเบิร์นสไตน์ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ต้องคิดเยอะ คือเขาแบ่งเงินลงทุนออกเป็น 4 ก้อนเท่าๆกันเป๊ะๆเลยครับ ก้อนละ 25%ก็มีหุ้น S&P 500 หุ้นเล็กของอเมริกา หุ้นยุโรป แล้วก็ตราสารหนี้ เห็นไหมครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ถึงจะมี 4 อย่างแต่ก็แบ่งเท่ากันหมดจำง่ายมาก
มาดูอีกคนหนึ่งกลยุทธ์ 4 กองทุนของเดฟแรมซี่คนนี้ก็จะคล้ายๆกัน คือแบ่ง 4 ส่วนเท่ากัน แต่จะเน้นไปที่หุ้นอเมริกาล้วนๆเลยครับ มีทั้งหุ้นใหญ่ หุ้นกลางแล้วก็หุ้นเล็ก จากนั้นก็เติมหุ้นต่างประเทศเข้าไปอีกส่วนหนึ่ง แต่จุดที่น่าสนใจมากๆเลยของพอร์ตนี้คือ ไม่มีตราสารหนี้เลยครับ แปลว่าอะไร แปลว่าพอร์ตนี้ก็จะเสี่ยงสูงกว่าพอร์ตเมื่อกี้พอสมควรเลย
อ๋อ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่คนชอบใช้ในการปรับเอียงพอร์ตกันนะครับ ก็คือการเพิ่มกองทุน REIT เข้าไป กองทุน REIT นี่ก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นั่นแหละครับ ข้อดีคือเราจะได้ประโยชน์จากการโตของตลาดอสังหา โดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายซื้อตึกซื้อที่ดินบริหารเองให้ปวดหัว
เอาละครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดแห่งการกระจายความเสี่ยง พอร์ตในกลุ่มนี้นะครับ บอกเลยว่าซับซ้อนสุดๆ แต่เป้าหมายของมันก็ชัดเจนมาก คือกระจายความเสี่ยงออกไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องแลกมากับความยุ่งยากในการจัดการที่มากขึ้นเป็นเงาตามตัวครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับว่าพอร์ตที่ซับซ้อนมากๆ เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ก็จะมีตั้งแต่พอร์ตที่พยายามจะลอกเลียนแบบกองทุนของมหาวิทยาลัยดังๆ อย่างพวก Ivy League หรือพอร์ตชื่อเก๋ๆ อย่าง Coffee House ที่ผสมสินทรัพย์หลายอย่างมาก ไปจนถึงพอร์ตที่ชื่ออลังการว่า Ultimate Buy and Hold ซึ่งแต่ละอันนี้โอ้โห การจัดสัดส่วนสินทรัพย์นี่ละเอียดและซับซ้อนแบบสุดๆ ไปเลย 11 ครับ 11 นี่คือจำนวนกองทุนที่อยู่ในพอร์ต Ultimate Buy and Hold ของคุณ Paul Merriman ฟังไม่ผิดครับ 11 กองทุน คือแนวคิดของเขาคือต้องการกระจายความเสี่ยงในหุ้นทุกซอกทุกมุมเท่าที่จะนึกออกเลย ทั้งในอเมริกาและต่างประเทศ
ทีนี้เราก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ มันเหมือนเป็นการแลกกันนะครับ ถ้าเราเลือกพอร์ตง่ายๆ อย่างแบบ 3 กองทุน ข้อดีคือมันจัดการง่ายมาก ดูแลง่ายไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่ข้อเสียก็คือการกระจายความเสี่ยงมันอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนัก ในทางกลับกัน ถ้าเราเลือกพอร์ต 11 กองทุน โอ้โห กระจายความเสี่ยงนี่คือสุดยอดเลย แต่ข้อเสียก็คือมันก็จะวุ่นวายมาก เวลาจะปรับพอร์ต แถมยังอาจจะไปลงทุนซ้ำซ้อนกันโดยไม่รู้ตัวอีกด้วย โอเค พอเห็นตัวอย่างมาเยอะแยะขนาดนี้แล้ว คำถามสำคัญที่สุดก็กลับมาที่เดิม แล้วตกลง เราควรจะเลือกกลยุทธ์ไหนดีล่ะ
นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้เลยนะครับ พอร์ตที่ดีที่สุด มันไม่ใช่พอร์ตที่ทำกำไรได้สูงสุดเสมอไปหรอกครับ แต่มันคือพอร์ตที่เหมาะสมกับเราที่สุดต่างหาก เป็นพอร์ตที่เราอยู่กับมันได้นานๆ ลงทุนตามแผนไปได้เรื่อยๆ อย่างสบายใจ โดยที่ไม่ต้องมานั่งเครียดนั่งกังวล เวลาตลาดมันขึ้นขึ้นลงลง
และนี่ก็คือหัวใจของการลงทุนให้สำเร็จเลยครับ ไม่ว่าสุดท้ายแล้วจะเลือกพอร์ตแบบไหนก็ตามนะ ขอแค่ยึดหลักการสำคัญสำคัญพวกนี้ไว้ก็พอ 1 คือพอเลือกกลยุทธ์แล้วก็ต้องยึดมั่นกับมัน 2 คือพยายามให้ต้นทุนการลงทุนของเราต่ำเข้าไว้ 3 คือกระจายความเสี่ยงให้ดี และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ อย่าเปลี่ยนแผนไปเปลี่ยนมาตามข่าวรายวันเด็ดขาด
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า พอร์ตการลงทุนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย จริง ๆ แล้วเราสร้างมันขึ้นมาเพื่อไล่ล่าผลตอบแทนสูงสุด หรือสร้างขึ้นมาเพื่อความสบายใจที่จะทำให้เรานอนหลับฝันดีในระยะยาวกันแน่ การตอบคำถามนี้ให้ได้ อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ ที่จะช่วยให้เราเจอกลยุทธ์ที่ใช่สำหรับตัวเองจริง ๆ